ครับและนี่เป็นที่แรกนะครับของ สถานที่ท่องเที่ยว ชุมชนนะครับบ้านหนองรี นะครับ เป็นโขดหินใหญ่เลยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น ในอนาคตข้างหน้านี่น่าจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เช่นเดียวกันนะครับเพราะดูจากทรงแล้วมีบ่อน้ำแล้วก็มีโขดหินใหญ่ นะครับอยู่ นะครับนะ แต่วันนี้ที่ที่ผมจะพาไปเนี่ยตรงเนี้ยผมมาจอดเหมือนเป็นสถานที่ที่ในอนาคตก็จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คือลาน อะไรครับลานเดินเล่น นะครับมีโขดหินเต็มเลยนะครับ นะ เป็นลานกว้างเลยลานนั่งเล่นลานเดินเล่นลานปั่นจักรยานเล่นนะครับนะอยู่บริเวณทางฝั่งโน้น นะครับทางฝั่งนะขวามือของคลิป นะครับนะ ส่วนทางฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหลังจากไปทางฝั่งขวาแล้วนะครับฝั่งซ้ายมือ ของคลิปนะฮะ นะก็คือลานกางเต็นท์ขนาดใหญ่ นะครับสวยงามมากนะบอกได้เลยไม่ต้องไปถึงเขาใหญ่ครับ ที่นี่ก็มี นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ ชุมชนหนองรีวัดช่องมะเฟืองนะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ นะครับ นะ เป็นลานที่เขาไว้นั่งเล่นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน สวยงามครับสวยงาม อยู่ที่ นะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ นะก็มีคนมานั่งเล่นนะ มีคนปั่นจักรยานนะครับ ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้มีอยู่3ที่นะแต่อีกที่หนึ่งเขาปิด นะครับแต่เราจะพาไป2ที่ก็คือนี่ที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็บริเวณ อีกที่หนึ่งเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับอีกที่หนึ่ง แต่ที่นี่ลมเย็นมากฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น เป็นลานสวยงามครับ กว้าง ทิวทัศน์ สุดยอดเลย ติดภูเขานะฮะ ยอดเขาสูง ตอนนี้ครับ เราก็มาอยู่ที่ หนึ่งนะฮะ เรียกว่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจลองไปดู มีนักปั่นจักรยาน 3-4 คัน บรรยากาศดีครับตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ นะครับ ของทางบ้านบึง
มากับพี่เถิดนา ขวัญตามาเที่ยวบ้านพี่ เที่ยวเมืองชลบุรี ของดีนั้นมีมากมายเที่ยวงานสงกรานต์วันไหล พาขวัญใจเที่ยวงานวิ่งควายภูเขาทะเลหาดทรายข้างขึ้นเดือนงายฟังเสียงคลื่นร้องเพลงมาอยู่เมืองชนกับพี่เถิดน้องมาเกี่ยวมาดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสร้างตัวเป็นครอบครัวเดียวกันมาร่วมสร้างฝันร่วมกันพัฒนา มาเถิดนาคนดีบ้านพี่มีกุ้งหอยปูปลา ตังเกลำน้อยคอยท่าคอยแก้วตามาอยู่เมืองชน เชื่อพี่เถิดตาหวานสงสารพี่เถิดหน้ามน ถึงแม้จะยากดีมีจนแต่หนุ่มเมืองชนไม่จนหัวใจ มาอยู่เมืองชนกับพี่เถิดน้องมาเกี่ยวมาดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสร้างตัวเป็นครอบครัวเดียวกันมาร่วมสร้างฝันร่วมกันพัฒนา มาเถิดนาคนดีบ้านพี่มีกุ้งหอยปูปลา ตังเกลำน้อยคอยท่าคอยแก้วตามาอยู่เมืองชน เชื่อพี่เถิดตาหวานสงสารพี่เถิดหน้ มน ถึงแม้จะยากดีมีจน แต่หนุ่มเมืองชนไม่จนหัวใจ ถึงแม้จะยากดีมีจน แต่ชาวเมืองชนไม่จนน้ำใจ
ครับและสำหรับวันนี้ก็จบกันไปครับกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ unseen นะที่เหมือนเขาใหญ่เลยนะฮะ ไม่ต้องไปไกล นะครับ อยู่ที่ หนองรีบ้านบึงจังหวัดชลบุรีของเรานี่เอง นะครับ ก็เดี๋ยวมีสถานที่ไหนๆแปลกๆที่ที่ซ่อนอยู่ในหลืบนะฮะหรือที่ที่ยังไม่มีใครเคยไปนะฮะ นะผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมนะจะแนะนำทุกสถานที่เลย นะครับครับก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ นะวันนี้ประทับใจจริงๆบอกเลยสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมาก นะครับชมวิวนะครับทิวเขา เล่นน้ำกางเต็นท์ มีครบทุกอย่างฮะที่หนองรี บ้านบึงชลบุรีของเรานี่เองสวัสดีครับ